อาจารย์อดัมคะคุณผู้ชมคุณคาปูชิโน่
โอ้ฟังดูน่าดื่มนะครับ
ใช่ค่ะ ถามมาค่ะว่า accept ที่แปลว่ายอมรับกับ except ที่แปลว่ายกเว้น ออกเสียงต่างกันยังไงคะ คือดิฉันเองนะคะ ฟังแล้วก็รู้สึกว่าคำสองคำนี้ออกเสียงเหมือนกันเป๊ะเลย
แล้วเมื่อกี้ก็พูดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
<laughs>
<laughs> ก็คือเข้าใจแบบนี้จริงๆ
จริงๆแล้วในภาษาพูดไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเปิดพจนานุกรมดูการออกเสียง แล้วเป็นคำว่ายอมรับ accept นะครับก็
<laughs> ค่ะ
มันจะบอกว่าต้องออกเสียงว่า accept เป็นไม้หันอากาศ accept นะครับ
อืม
แล้วที่สำคัญต้องควบกล้ำตอนท้าย pt accept นะครับ เช่น I accept your apology ฉันยอมรับคำขอโทษของคุณนะครับ I accept แต่จริงๆ แล้วในภาษาพูดก็พูด I accept your apology ได้ไม่มีใครคิดมากนะครับ ถ้าเป็นอดัมก็พูดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เนียนได้ไม่มีปัญหาใช่ครับแล้วถ้าเป็นคำว่ายกเว้นก็ออกเสียงถ้าเปิดพจนานุกรมมันจะออกเสียงว่า
เนียนได้อืม
I K x แล้วก็ cept except นะครับเหมือนสระเอที่เราพูดถึงมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่สระอีแต่ไม่ใช่สระเอนะครับ เป็น e e except นะครับ หรืออาจจะเป็นสระเอก็ได้ accept นะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการควบกล้ำ pt ตอนท้าย accept except นะครับ เช่น everybody is invited except for ซูชิง ทุกคนได้รับการเชิญยกเว้นซูชิงคนเดียว <laughs> ใช่
สีหน้าคุณแบบสะใจมากเลยอ่ะ คือถ้าแบบว่าคุณแต่งงานเลยคุณจะไม่มีทางเชิญดิฉันเด็ดขาดใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ใช่จะให้เป็นพิธีกรนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ <laughs> นี่ก็คือเรารู้แล้วแหละว่าความหมายแตกต่างกัน
<laughs>
ทีนี้อาจารย์อดัมบอกว่าฝรั่งเขาก็พูดเหมือนเหมือนกัน ถ้าคนไทยอยากจะพูดให้ถูกต้อง แล้วไปพูดตามแบบที่เปิดพจนานุกรมเป๊ะๆเนี่ยมันจะดูเหมือนกับเป็นเนิร์ดที่ใส่ใจเรื่องภาษามากเกินไปไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ ถ้าอยากจะพูด accept เป็น accept แล้วก็ except เป็น except x เป็นสระเอกก็จริง ๆ อดัมพูดไปแล้วเรารู้สึกว่ามันฟังดูเหมือนกันมากนะครับ
ค่ะ เอาเป็นว่ามันถ้าเนียนๆนะคะ ก็จะฟังดูแล้วก็คล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นก็พูดไปเถอะค่ะคุณผู้ชมยังไงก็เจ้าของภาษาก็ฟังเข้าใจอยู่ดีค่ะ